ป๊าด พี่น้อง จะแม่นดอกงามตะมุตะมิคักจ้า โอ้ย เฮียงกันหลายสายพี่น้อง โอ้ย งามคักจ้า
สี่ดอกเลยพี่น้อง
มาพ้อไข่อีกแล้วจ้า ไข่เห็ดระโงก อุ้ย มีแต่จูมใหญ่ๆ เนาะค่ะ ส่ำกำปั้นนี่จ้า อุ้ย พุ้นน่ะ มีแต่เห็ดระโงกขาวเนาะจ้าพี่น้อง อุ้ย ม่วนคักจ้า มาเก็บนำกันจ้าพี่น้อง
เอากระต่ามา เดี๋ยวเอาให้ เห็ดระโงกแดงพี่น้อง นี่จ้า ไข่มันเนาะจ้า ไข่มัน ไข่เห็ดระโงกแดงเนาะจ้า เห็ดระโงกแดง
ก็เห็ดระโงกแดงออกหลายแท้
สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสุขุสุคนเนาะจ้า มื้อนี้มาพบกับ Rodjanee อีสานชาแนลอีกแล้วเนาะจ้าพี่น้อง สิพาพี่น้องไปเข้าป่าหาเห็ดเด้อจ้ามื้อนี้ ไปชมกันเด้อจ้า ว่าสิหมานเห็ดหยังแหน่ ไปรับชมเลยจ้า
อย่าเอาโหลดเห็ดเนี่ย
เห็ดผึ้งอีเตี้ย เห็ดผึ้งขาไก่จ้าพี่น้อง กำลังดอกหน่อยๆ เลยเนาะจ้าพี่น้อง
เห็ดผึ้งอีตันจ้าพี่น้อง เป็นหมู่เลยเนาะจ้า
เห็ดผึ้ง ผึ้งอีตันพี่น้อง ผุ่นอยู่ผุ่นก็มีจ้ะพี่น้อง
นี่แหละมันจะแซ่บ
เห็ดผึ้งอีตันจ้า เห็ดผึ้งอีตันจ้าพี่น้อง
นี่ละ มาหาเห็ดกันเห็ดแบบนี้ที่บ้านเฮามันเป็นเห็ด
จ้า
แกงแซ่บจ้ะ
พี่น้อง
เห็ดแดงจ้า เห็ดแดงหน่อยเนาะจ้า
เห็ดระโงกจ้ะพี่น้อง
โอ้ย แป๊บนึงเนาะ
ไข่เห็ดระโงกจ้าพี่น้อง ไข่งามๆใหญ่ๆเลยจ้าพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเก็บ
ถ่ายเห็ดระโงกพี่น้อง ไข่มันเนาะจ้ะ ไข่เห็ดระโงกจ้า เอาเก็บเรือไอ้เหลือม
ทำได้บ่
นั่นอันหนึ่ง
ได้อันหนึ่ง
เนาะ
กำลังสิจูมเนาะจ้าพี่น้อง
ไข่เห็ดระโงกพี่น้อง
โอ้ยเห็นเลยเห็นว่านี่ขาไก่ออกมาเรื่อยๆครับ
เห็ดผึ้งขาไก่พี่น้อง นี่ดิ
ผู้จูมกว่านั้น
บ่ เห็ดผึ้งขาไก่จ้ะพี่น้อง เห็ดผึ้งขาไก่จ้า เห็ดผึ้งขาไก่จ้า ขาใหญ่ๆเลยพี่น้อง
เอาแถวนี้แล้วสั่น
เห็ดระโงกจ้าพี่น้อง
ขึ้นไปเทิงอยู่บ่
สองดอกเลยจ้า
เดี๋ยวเขาเอาดิ
จ้า อู้ พี่น้อง เห็ดระโงกบานจ้า มีจูมนำเนาะจ้า
บานใหญ่แฮง
พี่ สามดอกจ้าพี่น้อง
พวกแม่งยังกิน
ไอ้เหลือ เห็ดระโงกใหญ่จ้ะพี่น้อง เห็ดระโงกบานเนาะจ้ะ
อุ้ย พี่น้อง เห็ดระโงกขาวจ้า เรียงกันเลยเนาะจ้า สี่ดอกงามๆเลยจ้าพี่น้อง
สี่ดอกเลยพี่น้อง
งามคักแฮง ดอกงามคักเนาะจ้ะพี่น้อง อุ้ย พุ้นน่ะ แต่จูมตุปูติปีเลยจ้า
อ้าว
เห็ดเห็นเห็ดเด้อ นี่พี่น้อง
เห็นคน
เห็ดระโงกจูมงามๆเลยจ้า
เห็นคนหอมนะ
เห็นโดดคน นี่พี่น้อง อุ้ย ดอกงามแฮงเนาะจ้ะ ไทยคนก็ได้ นี่จ้า ดอกงามแฮงจ้า กดพ้ออีกแล้วจ้า จูมหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้อง งามๆเลยจ้า นี่จ้ะพี่น้อง ออก เห็ดระโงกแดงจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ เห็ดระโงกแดงจ้า
ฮะ ใหญ่เติบอยู่
นี่ ดอกงามๆเลยจ้ะพี่น้อง
สองดอก โอ้ย ก็เอาเนาะ
เห็ดผึ้งขาไก่จ้ะพี่น้อง สองดอกงามๆเลยจ้า จูมเห็ดระโงกจ้ะพี่น้อง
ถ่ายให้หมด
พ้อเห็ดระโงกแล้วจ้ะพี่น้อง จ้ะพี่น้อง
สองจูม
สองจูม
ว่าพี่
เห็ดองค์นกจ้า
งามๆดี
เห็ดองค์นกจ้ะพี่น้อง
มันหน่อยนี่
เห็ดองค์นก
มันเคยออก
เห็ดองค์นกกำลังออกจ้ะพี่น้อง เห็ดองค์นกจ้าพี่น้อง ดอกงามๆเลยจ้า
เห็ดผึ้งขาไก่จ้ะพี่น้อง บุ้ย เบิ่งแหน่ดอกเพิ่นติดกันเนาะจ้ะ ดอกงามคักจ้ะพี่น้อง ขาใหญ่ๆ หวานๆ แซ่บๆเลยจ้า
เห็ดผึ้งขาไก่จ้ะพี่น้อง เห็ดผึ้งขาไก่จ้ะพี่น้อง
สองเว้ย
โอ้
สอง
เห็ดระโงกแดงพี่น้อง นี่จ้ะ ไข่มันเนาะจ้ะ ไข่มัน ไข่เห็ดระโงกแดงเนาะจ้ะ เห็ดระโงกแดง
ก็เห็ดระโงกแดงออกหลายแท้
ไข่เห็ดระโงกจ้ะพี่น้อง เห็ดระโงกขาวเนาะจ้ะ มีแต่ไข่ใหญ่ๆเลยจ้ะพี่น้อง ไข่แบบใหญ่เลยจ้า
จูมเห็ดระโงกจ้าพี่น้องอุ้ย แมงอีหยังน้อกัดเนาะจ้ะ <laughs> แต่จูมเป็นตาฮักเป็นตาฮักเลยจ้ะพี่น้อง
พี่น้อง เต็มตาแล้วเนาะจ้า
เพิ่งค่ะ เห็ดผึ้งจ้า ไข่เห็ดระโงกจ้ะพี่น้องมีแต่ไข่ใหญ่ๆเลยจ้ะอุ้ยเรียงกันเลยเนาะจ้ะพี่น้องพู้นน่ะ มีแต่ไข่งามๆเนาะจ้ะอุ้ยพู้นน่ะพี่น้องออนซอนคักจ้ะมาเด้อมาเก็บนำกันเนาะจ้ะ
ของบ่หามเอากระตามาเดี๋ยวเอาให้
ไข่งามแรงจ้ะพี่น้องมีแต่ไข่ใหญ่ๆจ้า
มื้อนี้เข้าหมายใหม่เนาะจ้ะพี่น้อง เข้าหมายใหม่กะหมานคือเก่าจ้า เต็มตาเลยจ้าทั้งเห็ดระโงกเห็ดผึ้งขาไก่เนาะจ้า มีแต่ดอกงามๆเลยจ้ะพี่น้อง จุ่มๆเลยจ้ะพี่น้อง ได้เต็มตาเลยเนาะจ้ะพี่น้อง นี่จ้า เห็ดระโงกเห็ดผึ้งขาไก่เนาะจ้า บัดนี้ก็สิลาพี่น้องเนาะจ้ะพี่น้องฝากกดไลค์ฝากติดตามฝากแชร์นำเด้อจ้า Rodjanee อีสานชาแนลกาสวัสดีจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า